พี่สาวมักบ่าวฟังลำมันจะไปขอมา นี่ขอแม่เด็กขอแล้วต้องเต้นน้ำแม่นยังนี่ ไม่เป็นตาหนายเถอะ
พ่อละมั้งกูว่า
พ่อบักนั่นพ่อกวดน้อยอยู่แหม่
มึงสิหาเงินซื้อเรานี่บ่ บ่ห่วงบ่ห้ามเจ้าของเนี่ยเป็นหยัง
เจ้าภาพอยู่ถ่าเจ้าภาพอยู่แม่จ๋าเพิ่นบ่ท่านได้เอามาให้ซะเด้
บ่ได้เกี่ยวกันเขาจ่ายอยู่แล้ว ร้องเพลงแล้วบ่ห่วงเจ้าของนี่ เกรงใจงานบวชเพิ่นแน่มื้อนี้เพิ่นเตรียมใจบวช
เนี่ย
มาถึงมองแล้วล่ะ
ก็ได้บุญคือเก่าเด้อล่ะ
บุญอยู่แต่ว่ามาถึงมองบ้านบ้านนั้นก่อนนี่บ้านนั้นก่อน
มันนอนทับสร้าง
มึงก็คือสร้างอยู่แล้ว
เอ้ย
ก็เลยจ้างมาซับจะได้
อย่าเฝ้า ให้กูถามเนี่ย ขึ้นเขามาบ้านนี่ไปคารวะอันปูเจ้าของไป ยืนยุ่นแหม่
ไหวรอดทอดท้องค่ะพ่อจ๋า
อาบูจะบังหันดาบมาพวกลูก แม่มึงอย่า
คือบ่
มึงกินเขาเป็นคำหรือกินเป็นกองนี่
โอ้ยกษัตริย์เทเรากองคนละพ่อจนได้บอกเจ้าภาพเอามาให้ไหมผุนแล้วเนาะหางเครื่องบ่ได้กินเขา
ใส่ไรเอวอ่ะ
บ่เพื่อนเขาบ่เพื่อนเขาก็อยากถามด้วยกัน
เอว เออจ๋า
อืมอยากถามว่าย่ามอาบน้ำเนี่ยอาบอาบทั้งสายยางหรืออาบทั้งอ่าง
ฮะ โอ้ หลานสาวก่อนเท่านี้ เจริญเจริญนะลูกโตเร็วๆนะลูกนะ
จ้ะ จ้ะ
ไป
สายตามันบ่ดีด้วยเนาะ นี่
ข่อยเบิ้งข่อยเบิ้งเล่าร้องแล้วเรามาสั่งย้อนได้แต่ตื่น
แล้วจังว่า
ฮะ
เปิด
บ้องโจร้องเพลงให้ให้ให้เราย้อนใส่ข่อยเบิ้งเนาะ
ยังยังยังสิไปต่อเพลงเขาอีกอยู่
อ่า
อันจังซี่แม่ค่ะแม่ขา
มึงบ่เห็นใจผู้ห้องห้าคือแกนั่น
เป็นหยัง
เขาไม่ได้เมาเหล้าดิ
เมาหยังเลยล่ะ
เขาขี้เกียจนักร้อง
บ่แมน
กูย่างมือเขาโบราณสึกความอยู่มือนี่หลานเจ้าภาพ
บ่แม่นหลานเจ้าภาพกับหลานข่อยนี่ละแม่
หลานเจ้ารู้มันบ่คิดบ่ฝันบ่สิว่าเห็นยังไง
อืม เออ ให้คนเพิ่งหนา
อย่าใส่บ่
หนาหนามึงมันคือผสมตูด
อย่าเห็นแล้วใส่บ่
เออ
จะถามว่าเอวอยู่ใส่ อยู่ข้อ เอา
เอวพอมันติดอยู่ข้อมันจะพอเจ็บ
เฮ้
โอ้ย
เฮ้ ไป
สร้างหาพ้นสร้างหาพ้น
จะมาแข่ง เฮ้ มาเร็วบ้างเนี่ยเอวอยู่ใส่
เออมันเป็นจังได้
อี
จันเจอ แล้วคุณสังสารหักโทน เออ
เฮ้
ไอ้กูหัวตั้งแต่สูง
เฮ้
แม่ยังจืนจะเฝ้ามันกินมันออกห้ามจะเฝ้ายอด
นางเอกบ่ล่ะ
พอดีบ่ได้อาบน้ำค่ะแม่ค่ะ
บ่บ่บ่ถามอีหลีนางเอกบ่
เอกผู้เดียวนี่ล่ะ
เป็นนางเอกประจำทีมงาน
โอ้โห
คณะยังก่อนเลย
ฮะ
ทองดี
ทองดีทวีสิน อืม
ใส่ลูกโตนี่บ่อยู่นี่
เอ๊ะใช่ล่ะ
บอกกล้าติดรูปยันเวทีเอียงค่ะ
รุ่นทั้งหลังใส่
งานเป็นยัง
หลังนักดนตรี
งานงาน
เขาบอกนี่สูงอยู่ใส่
สุดดำๆเนี่ยค่ะพ่อขา
สุดดำดำเอา
ตอนไหนเนี่ย
เออ
ตอนไหน
ตอนอายุสิบหกค่ะพ่อ
บนมึงเปลี่ยนหน้าที
เข้าใจแล้ว
เข้าใจไหมจืด
งานหลายหลายเลยท่องดีมาตั้งที
ขนาดเนี่ย
เออ
เอา
มันธรรมดา
จะไหนจะมาสันจืด
โอ้ วันนี้
อืม
อยู่ที่บ้านทับช้าง
ใช่
พรุ่งนี้ตัดอ้อย
จะได้มา
คืนนี้กรีดยาง
เจ้าจะไปประมาท
มืออื่นมือฮื้อกระโตกกานะคะอาจารย์คะ
โตกา
ว่าแม่นสิว่าสู่ฟังจืด หมอลำคณะห้องบ่มันธรรมดาถึงว่าสิคณะสำนีนะครับ
เออเออ
อ่าล่ำมานี่อาจจะสองอาทิตย์กว่าเลยเด้
เฮ้ย
อ่าฮะเอาอีกทีเด้ สองอาทิตย์กว่าเลยมื้อนี้อยู่บ้านห้องมันทับสร้างครับ
ขอโทษด้วยฉันว่าผิด
ฮะ อีกวันมืออื่นมือฮื้อมือหนึ่งมือตึงยักซี่หามือนี่ จักสิไปใส่เลยนะ
เอา ไอ้ที่บอกแล้วว่า
หาหมองไฟหวานจ้ะ
แต่ว่าสิไปเกษตรสมบูรณ์นะอาจารย์นะคะมืออื่นมืออื่น
ฮะ
ไปเกษตร
มันเคยว่าถามว่าเคยเป็นนักเต้นบ่ล่ะ
เคยค่ะบ่เคยค่ะ
มันคือเอลดีเต้นน้องๆคือเป็นตะข้องแห้วที่จะได้
ท่าถนัดเนี่ยค่ะ
ถ้าถนัดจื้น ลองเต้นคู่กันกับเราได้ อ่า
อันนี้เจ๊จ้านั่งเอกเนี่ย
เออเต้นคู่กัน
เจ้าเต้นยังล่ะ
ฮะ มันตอมมันตมมันเจ็บละบ่มเลือดทมเลือดไทยมันอ่อนละช่วยไปทั้งใจคุยกินพูดสัก
โอ้ยกะตีมันคือคนนะ
มึงก็มีเอวชื่อเราสูเนาะ เอา ขึ้นได้เพราะไม่ดนตรีอยู่บ่ อ่ะสัมผัสแล้วมันเป็นเป็นศิลปินมาจากปีแล้วสัมผัสแล้วนะ
อยากทราบว่าท่านทำงาน
เฮ้ยเฮ้ยเสียงสูงกว่านั้นเสียงสูง
อยากทราบว่า ท่านทำงานอยู่กับศิลปินเป็นนักแสดงนี้คุณมีความรู้สึกยังไงเพราะว่าคุณนี่เป็นนาง เอกประจำคณะ ทองดีเนี่ย เป็นนางเอกมากี่ปีแล้วกรุณาชี้แจงชัดๆ
สี่ชัดๆมันว่าค่ะ หัวก็เป็นหมู่บ้านนะคะ
หูแล้ว
ฮะ
ขอบคุณค่ะโอ้ยเบิดมู
หูแล้ว
ขอบคุณค่ะป๋าขอบคุณมาจับมือเนี่ยอย่าไปให้เราแย่ปึ้งมาให้ลุงละผ้าเนี่ย
ครับ หูแล้วหูแล้วว่า เราหัวก็เป็นเมื่อวานนี้ เป็นนางเอก มือนี้ต้องลำเลียงหมูออกคอก
สูเทียนี่เป็นแต่โตโกงค่ะแม่จ๋า
มือนี้เป็น
จะบอกเล่าเรื่องหยังก่อน
หมูออกคอก เสนาอามาตย์มือนี้เขาน้ำหมู เออตามธรรมดาจำปาสีต้นน้ำขวาง มือนี้น้ำเลี้ยงหมูออกคอก
ว่าแม่นคือจังซี่หมอละอ่านว่าหุ่นแล้วก็เป็นจังซี่
เออ
หมอลำคานี่กับสนุกสุขสำบาย
ครับ
ทำกัน
กันศาสตร์เบิดปีเดียวศาสตร์สนุกค่ะแก
ออกงานประจำออกไปออกมาผมไม่ได้ผมผมมีงานไปนอนกินแต่เขาก็เลยอ้วน
แต่จังว่า
สมบูรณ์
พี่น้องเอ้ยมีการมีงานเอิญในเด้อ
เออ
ทองดี
เอามาหาเลยกัน
เออทวีสิน
งอกมันจะคณะเขา
อันเปลี่ยน
ก็ท้องให้ไม่ได้สักคนยังว่าเพียงเลยเนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยนภาพสแตมได้บ่ เปลี่ยนภาพได้บ่
เออ
เอาภาพจริงอย่าเอาภาพปลอม
เออ
ได้ยินจ้าอัน
ทองจริงค่ะแม่
ครับผู้ผู้จัดการเนาะคนขึ้นมาลองเพลงอ่าพ่อใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยว ฟังข่าวแล้วขึ้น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 
ฮะ
คอยพูดแล้วคอยสิส่งคอยสิไอ้ทักให้แล้วว่าเราเลยเป็นตัวองค์แน่นอน คอยสิเบิ้งบทบาทตัวองค์ให้แล้วให้แล้วด่าเจ้า สมมติว่าเจ้าเป็นลูก ให้เราเป็นแม่
เอาลูกจังไหนมาเถ่าก็แม่
เอาสมมติสมมติบทบาทเราก็ยังว่าหวยฮะ
สมมติว่าข่อยเป็นเล็กน้อย
เออเป็นนิดหน่อยบัดนี้ก็เจ้าเจ้าถือแม่ตีแล้วให้แม่ด่า เอา
แม่
แม่ลูกเป็นคนบ่ดีบ่ดีนะการแม่เจ้าเจ้าเจ้าแม่สีดาเอานะ
เรียกงานกันบ่เฮ็ดแม่แม่ ขอเงินเติมโทรศัพท์แม่เน็ตข่อยเบิดแล้วนะ
สิขอไปหาสิแปดอย่างเดียว
เอาก็ไปเติมเน็ตแม่แม่
เติมให้ยังกระดอกกระเดียดแต่เนี่ยเน็ตไม่ไพ่ในหมู่บ้านก็มี
โอ้ยประชารัฐเดี๋ยวนี้เขาตัดแล้ว
มันบ่ตัดดอก
แม่แม่แม่
เห็นกูว่าเล็กน้อยมึงสะอ้อยแค่
อีหาบ่
โอ้ยแม่ข่อยลืม
มึงคิดว่ากูเป็นผู้ชาย
ก่อนมันไปจังสั้นนี่แม่ เอาไหม
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ว่าไหม
เห็นกูเอาเล็กน้อยมึงสะอ้อยแค่อีห่า
แต่พ่อกู
กูสวนเพื่อขึ้นมาอีผีบ้าหาลง
แต่พ่อกูอยากกินไก่น้อย แม่เอ้ย
มันเป็นหยังบัด
เจ้า ว่าจังสันคือลูกนี่บ่ดี แม่เอ้ย ไปลดหุ่นแน่แม่
เว้ย
กูว่าก่อนรับมึงคืนซะก่อนมึงจังรับ
โอ้โกงอีหลีอ่ะ
โกงตัวค่ะ
ป้าโกงคักโกงแน่เนาะ
เป็นนางเอกอะไร
จ้านั่งเอกลูก ให้กูเป็นแม่ได้ป่ะ
อ่า แม่แม่ให้
กูว่าฮักมึง สกุลจันทานจังหวัดใหญ่หนาย่านเนี่ย
มันเอินกูบัก กูเกิดก้อนพอคนนะ
อะไรวะ
กูได้เรื่องมันดอก
บทบาท
โอ้ห่าง
คือบ่เอารถพ่อ นับลุ้นแม่
มึงเอามือขึ้นเงินขึ้นสร้างกูได้จังไหน เงินเท่าหลังได้น้อย เงินกับบ่มี
เขาให้มันก็นั่งไม่นั่งอีกไหม มันนั่งบ่ได้
โอ้แม่เอ้ย
เดี๋ยวยมพร้อมกันละยมพร้อมกัน ยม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 
เมีย
กูบ่มาสกุลจันทาน
ลามักแม่แม่
มึงจะมาหักบ่ได้ สกุลจันทานจังหวัดไงเนี่ย สิ้นกับบ่หนาปลากับบ่ปิ่ง
บ่หนาจังใดว่ามันซ้ำกันได้เดี๋ยวนี้แม่
มันไงจะโต ของมันซ้ำเนี่ย
มาแม่เดี๋ยวเอาพ่อใหญ่เคลียร์ก่อน
น้อยก็สร้างค่อยกู ไม่มองเงี้ยวกันแล้วกันละ
มันก็แม่นอยู่
ซ้ำนี่เนี่ยหูมัน
อี มึงจะวางไงก่อน
แววตาค่ะ
อีแวว
จ้า
กูขอบอกตั้งมึงนี้เป็นต้นไป คันมึงจะคบกับบักอันนี้ กูกับมึงขาดแม่ขาดลูกนับตั้งแต่มึงนี้เป็นต้นไป
โอเคค่ะแม่
มึงอย่าบอกภาษาฝรั่งกับกู กูมาคำว่าโอเค
โอ้ยแม่จ๋า แม่เอาเสียงมาให้ลาได้ลาสิโศก
โอ้ย
ป้ามาให้ตัวโกงโศกมันสิโศกได้บ่ละแม่จ๋า
มันต้องมีบท
โอ้ แม่เอ้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนกูไม่ได้ซื้อเอ้ยกูซื้อจื้น
โอ้แม่จึง
มึงจะวางได้บัด
ฟังลูกสะก่อน เด้อแม่เด้อ ลูกนี่มักแต่ไอ้ ไอ้เนี่ยขอโทษเด้อพ่อเด้อ มื้อนี้เจ้าเป็นอายเด้อมื้อนี้
บนเวทีมันไม่มีใครที่จะมีศักดิ์ศรี
แล้วนี่มักแต่ไอ้ ใหญ่ดอกซีรี ใหญ่อีหลีเด้อ
นี่แม่
ผู้มัน
กูมันบอก
จ้า
เหี่ยวแปด คืนหนึ่ง
โอ้ยยังให้โศกไปกว่านี้เท่าแม่
สอง มึงต้องเอา คนดีก็นี่
อาจารย์นวลนภา คือมาสอนโศกลาจังเทีย
สกุลจันทาเนี่ยกูบ่รับกูบ่เอา คันมึงสิมักมึงไปนอนอยู่หัวให้ไปนะ
แม่อย่าเอาจังสัน มันบ่แม่นดอกแม่เอ้ย โลกนี่มักคักอีหลี
ขันมึงเชื่อล่ำมึงเขียนก่อนล่ำไม่สบาย กูฟังอยู่นี่กูสีห้างแห้งเถอะเลย โอ้ยอีไห่กับมึงฟังกูเปลี่ยนบทไปนั่งอยู่นี่ หนีไปใส่
เอาเป็นบทบัดนี้
สมมติมึงเลี้ยงน้อง มึงเป็นพี่กับน้องกัน
คอยเป็นเยี่ยไง
ฮะ
คอยเป็นเยี่ยไง
เออกูสิให้กูเป็นกูเป็นพ่อมึง
เออพอ
นั่ง
เอาสิละเอ้ย
มึงนั่งตั้มบ่ได้ถือกูมึงนั่งสูงตายมึงแท้
คิด
ฮะ
นั่งตามบ่ได้น้ำสองสองเอียว
อีนี่เนี่ยมันนั่งบ่ได้อะ
สองสองเอียวบ้านบ้านนั่ง
อีจืน
ให้
อีจืน
ไว้ได้ไหนพอ
มึงเลี้ยงยังไงเลี้ยงน้องฮะ
เอาไปยัง
มึงเลี้ยงแบบไหน
ไปให้เขา
นั่งลง
พอจะเฮ็ดจังสิเอาสิพอ
กูบอกไปเบิ้งให้เบิ้งหน้าสุแลนเสียหนีไปหาสูบวานสูบยา
ได้อยู่
หืม
ก็บอกไปเบิ้งก็เบิ้งซื่อๆเด้อ
เบิ้งยังไงกูสิมึงเก็บกินยาน้ำทางอยู่เสียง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 
พอมีจังสี่ต่อเลี้ยงต้นเลี้ยงต้นน้องนี่
มึงกินข้าวกินน้ำมึงบ่กิน
เมียน
อีปอบเลยกิน มึงควรกินผู้เดียว
มึงจะตีนที่มึง
เอาตัวทาง
อีมึงมีสายมึง พอ พอมาได้
ไม่ฉันมีกระโดดจะกันปอบกินทอดสู
ไม่เองมันบ่เลี้ยง มึงว่ามันอยากไอศครีม
เออ กูเลี้ยงลูกกูก็ว่า
พอ
ฮะ
อย่าว่าฉันว่าที่เราเลี้ยงน้องมัน
เลี้ยงเลี้ยงหนัง บ่เกินกันสูนน่ะนะ เวียกงานการว่าสั่งหนีไปหาแต่ ที่หาที่กระสแตกอย่างเดียว ปุ้งขึ้นปุ้งขึ้นเขากินเป็นข้าวเมื่อกินเป็นกองเปิดสันดาน
ให้ลูกขอขอไว้ ขอตาตา ไว้
คำก็ขอคำก็ขอ สองคำก็ขอสันดาน นี่นะหาแม่มึงตายไปผูเนี่ย มึงเอิ้นนี่ก็บักหยังก็มึงเอิ้นบักหยังก็ฮะ บักหยังอะไรบักหยัง บอกกูว่ามึงถือโอกาสยาก
ตามเรื่องแหละ
ยังพอ
เขาขอโทษเหรอเนี่ย
สันดาน
เจ้าจะว่าเรื่องเรื่องนี่สามเรื่องใช่กันเจ้าจะมาเอาเรื่อง
สร้างกูกูสายหนังตัวอย่าง
โอ้ย
สันดานนี่
โอ้โหเสียได้ป่ะนี่
ก้มกูสู้กูสู้
คุณละ
ไป พังนี้เดี๋ยวนี้ ฮะ
ขอร้องต่อ
เพราะร่องหยัง
บ่อันมันมันผ่านไปแล้วเรื่องนั้นไง
เรื่องหยังบัด
อันบางไงมันผ่านไปแล้ว
เอามึงก็จะย้ำรู้ได้ไหม
นั่นล่ะไม่เขียนนะขอมันขอโทษแล้ว
เออ
ขออภัย
คุยตัวใครยุบาทเนี่ยครับ ไปมึงจะไปใช้มันก็ไปไป
พ่อ นาง
อันนั้นก็ไปส่งแม่ไม่พูดแบบ
อย่าเสียจังสีมันบ่ดี
ว้าว
ซอยคนเนี่ย
แล้ว มึงยังแม่มึงแนวได้ สันดัดขึ้นมา
เจ้าก็อย่าให้เราแห้งไหลแม่พอ
ได้คอนมึงที่ขึ้นมาบอกคอนกูจะเห็น ขึ้นมาแล้วเนี่ย
เจ้าภาพ เจ้าภาพ
เออหายังมันมืดอ่ะแต่แม่ค้ากับบ่มีนั่นน่ะ ตัวก็เห็นงานแรกนี่แหละงานบ่มีแม่ค้าจะคนมาดิแม่
อยากกินอยากกินลูกชิ้นก็ไม่ได้กิน
มืด
เจ้าภาพก็บอกว่าสิจ้างชุดหมอลำ
ขึ้นมา
เดี๋ยวเอาเงินก่อน
เออผู้ให้
โอ้แฟนแฟนคลับไงจีนหลายหลาย
เอาคันนั้นกันคันได้เงินก็ให้กูลงไปน้ำได้เพียง
ไม่อย่าลงมาเถอะเหรียญบาท
มึง
ไม่ใช่เหรียญ
เออเขียนจะขึ้นมาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องต่อรองต่อเถียง
เอาอยู่บ่ เอาว่าเหรียญน่ะ
เอาเอาไว้ยังเอาไปอมดีหน่อยป่ะเนี่ย
โอ้ยมันดีเลยเลย จ้ะ
ขึ้นมา
พ่อ นางเอ้ย
ขึ้นมา ดึงน้องนั่นไม่อะไรโอ้ดึงไอ้ ตัวแตก สันดาน น้ำยังกันนี่ อ่า
เราเขียนแล้วคงเลยบอกไง อุ้ยมันก็บดกับบาดกันแสดง
บักมันบักซื้อมันบอกบักกันเขียวเขาเนี่ย มันถือโอกาสว่าบักไงผู้ด่า ผู้ใดถือว่าสูง
มันคนละเลี้ยง จะเอามารวม
น้องเลยโอ้น้องเพราะว่าลูกเลย ที่ห้างเสียงมันคือกูอีกเลย เอาล่ะมอบหน้าที่ทั้งสองเลย
ว่า
ต่างคนต่างรับผิดชอบอีกหนึ่งไปเลี้ยงวัวอีกหนึ่งไปเลี้ยงไก่
ฮะ
อีกหนึ่งไปเลี้ยงวัวบักหนึ่งไปเลี้ยงไก่
มึงเลี้ยงวัวคือเลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่
เออ
เลี้ยงวัวสลา
เอา
มันเป็นงานอาชีพที่ดีเด้ เป็นงานเดินเงินดีเห็น หีด้วย
ขี้เดียดหีมัน
เรียนเฮ็ดหยัง
ให้จานท่องดีเลี้ยงผู้เดียวก็เอาละ
แล้วฉันก็จะเลี้ยงไก่ฉัน
เออเอาจังที่ถือว่ามื้อนี้เฮาร่วมแสดงกันที่ว่าลำบ่มีชื่อเรื่อง
ฮะ
ลำมีชื่อเรื่อง
อ่ะพี่น้องกันอยู่ได้กันอยู่เด้ออยู่บ่ได้อย่าว่าเด้อเพราะว่านางเอกอ้วนอ้วน
ที่ เดือดจังน้อยแล้วก็จอย
เอามันมีแบบ
ตามบทได้ดิ
เอาขึ้นลูกโป่ง
มีบทจอยอันนี้บทอ้วนซื่อๆเออจอยก็เจ้าอีกหุ่นดองแดง
มีบทจอยบ่ อยากเห็นบทจอย
ฮะ
อยากเห็นบทจอย
เดี๋ยวก็มา
นะ
เออ
เดี๋ยวนะ
ตอนตีสามแม่ใหญ่
ละจะคนในลามามามา
เออขึ้นมาขึ้นมาดูลูกให้พี่เบิ่งดู
นี่บทจอย
ฮะ
นี่
ใช่หรอมานี่มามานั่ง
อีนี่อีนี่ถอดคาบ
มานั่งใกล้ๆเอาหน่อยมั้ย
โอ้
เออเออ
นี่บทจอยเอออีนั่งนี่สิรับเป็นบทจอย
นั่งก็ อ่า
เออเป็นนางเอก
โอ้บัดเดินมาอีนั่งนี่ที
เออ
ไอเป็นบ่ล่ะลูก ล่ำเป็นบ่ เอาแล้วมันขึ้นมาอย่างสั่น
หนีสั่น
โอ้ผู้เสียกายสารเว้ย
มันแวบได้อยู่บ่ล่ะพ่อ
ฮะ
มันแวบได้อยู่บ่
เอาจักแล้วบอกกูกูเงินมามึงใส่สูทได้จังไดใช่ไหม บู มันหมุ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 นเออเออ
อันชุดนี้ก็โดนไปละ
หัวกระสังตัดไหมค่ะพี่ใหญ่
โอ้แสดงว่ารับผิด
ชุดชุดตะก้อนๆน่ะมีบ่
ชุดแต่ก่อนใส่บ่ได้ค่ะ
เอาชื่อซะ ไปเห็นงานอื่นซะละ จะมาล่ำเถอะ
เป็นหยัง